ใจของผมมากเลยที่เปิดคลินิกมา2 ปี คุณปาล์มเป็นคนที่สนใจหนังสือที่ผมอ่านเนาะนี่คุณปาล์มสนใจเรื่องไหนอะ
ครั้งที่แล้วมาอ่านค้างอยู่เล่มหนึ่งแต่ว่ากำลังหาอยู่ว่าเล่มไหนจำไม่ได้ค่ะ
เรื่องอะไรอะเกี่ยวกับ
เป็นอันที่เป็นจิตวิทยาการขายหรือว่า
จิต
online marketing สักอันหนึ่ง
จิตวิทยา
จำไม่ได้เก็บไว้ทั้งหมดเลยค่ะ
หมดนี่ก็จิตวิทยาหมดเลย <laughs> อยากได้เรื่องอะไร
น่า น่าจะเป็นเรื่องครั้งที่เราน่าจะอ่าน online marketing
online marketing เหรอ
ใช่แต่ว่าจำไม่ได้ว่าเล่มไหน
อืม อยู่ตรงไหนวะ
อ่ะให้หมอเจมส์เลือกให้เล่มนี้เลยค่ะ
ก็ตอนนี้อยากรู้เรื่องอะไรอะแบบชีวิตที่รู้สึกว่าอยากเติมเต็มเนาะ
อ่านได้หมดเลย อืม มีเกี่ยวกับแบบ ปรัชญาไหมคะ
ปรัชญาเหรอ ผมว่าปรัชญานี่
จะแบบอ่านง่ายๆค่ะขอที่อ่านง่าย
อ่านง่ายๆเหรอ อ่านง่ายๆก็ต้องเล่มก็ต้องเล่มเล็กๆนะเพราะมันจะได้จบไว
ๆหรืออ่านฮวงจุ้ยดี
ๆฮวงจุ้ยเหรอ
<laughs> ไปไปสายมูซะเลย
ผมว่า ผมว่าเล่มเล็กๆที่อ่านแล้วสบายๆเนาะ
ค่ะ
เอออืม
เล่มนี้เป็นไงคะ
เนี่ยของเบ้งอ่ะ
สามก๊ก
อันนี้อ่านแล้วเครียดนะ
อ๋อเขียนกันเก็บก่อน
<laughs> สามก๊กมันจะแบบอ่านแล้วแบบว่าเหมือนกับเราแบบ มี ผมว่าแรงบันดาลใจเนี่ยดีนะอะ
แรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจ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 
ได้
จริงๆแล้วผมชอบเล่มนี้มากเลยนะครับก็คือขโมยความคิดมันเป็นอะไรที่อ่านแบบสบายๆแต่เล่มมันหนาเฉยๆ
ค่ะ
อ่านแล้วก็จะเห็นว่า คนเก่งๆเขาคิดกันยังไง
อืม ได้
คือเนื้อหาเนี่ยไม่ต้องจำ
อ่านจะอ่าน
เน้น เน้นเหมือนเรากลืนเราเคี้ยวเราย่อยคือเล่มอื่นมันต้องคิดอันนี้คืออ่านแล้วเหมือนกับเราไปดูหนัง
อืมเอาของแบบพวกคนที่
คือเขาเรียกว่า storytelling แต่เพราะจิตวิทยาบางทีมันต้อง thinking analysis ต่ออันนี้คือ storytell คือเล่าให้กูฟังหน่อย
ย่อยได้เลย
คือเขาย่อยเสร็จละคือเหมือนเราไปดูหนัง
<laughs> อ่า
ก็จะชอบ นะเดี๋ยวยังไงจะมารีวิวกัน
เอาเป็นอันนี้น่าสนใจ เข้าใจง่ายมาก
คือเล่าให้ฟังเลย
ไม่ต้องคิดต่อแล้ว
ไม่ต้องคิดเล่มอื่นต้องคิดนะครับ
ได้งั้นเอาอันนี้ละค่ะ
เจอกันนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
นี่ นี่